สวัสดีครับผมก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เรากำลังจะเดินทางไปส่งรถที่จังหวัดระยองนะครับ ไม่ได้ออกมาไปส่งรถที่ต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะเป็นเดือนแล้วนะครับผม
จากปกติเนี่ยคือ3-4 วันเราไปกันแล้ว
ใช่3-4 วันไป3-4 วันไปหลังๆก็คือสไลด์อย่างเดียวเพราะว่าช่วงโควิดด้วยก็มีส่วน
อืม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับสำหรับเดินทางไปส่งที่ระยองนะครับ เป็น Toyota Alphard ปี 2013 เบาะมิกกี้เมาส์นะครับคันนี้ก็เก็บงานไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นโช้คช่วงล่างผ้าเบรกเก็บสีขัดสีเคลือบแก้วสภาพภายในนะครับ ผมฟอกเบาะขัดเบาะพ่นกันน้ำนะครับผม นะครับแล้วแท็กซี่จะเบียดทำไมวะแม่งเอ้ย
เอ้ยเฮ้ยถ่ายคลิปอยู่
วันนี้เราก็เดินทางด้วยรถ Toyota Harrier ปี 2015 นะครับ เป็นอีกหนึ่งรถหนึ่งคันที่ผมนะโคตรโคตรชอบเลยเป็นรถ
ใช่
SUV ที่ผมรู้สึกว่ามันขับดี
แล้วเป็นรถที่ใช้ดี
ใช่ คือผมพูดอย่างนี้กันนะ ว่า ในราคางบล้านหน่อยๆเนี่ย
อืม
ถ้าคุณจะเลือก SUV สักหนึ่งคันเนี่ย ผมให้คุณเลือก Harrier เลยหนึ่งไม่ใหญ่เท่า Fortuner ไม่ใหญ่เลย ขับดีนั่งสบายกว่า อัตราเร่งดีกว่า แต่ไม่ได้แรง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เป็นรถที่ขับดีส่วนตัวผมโคตรชอบเลยนะครับ แต่ผมยังไม่มีเงินที่จะได้ครอบครองเขาสักทีนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาส่งรถตั้งแต่เช้านะครับผมแล้วก็กว่าจะได้กลับเนี่ยตอนนี้เวลา4 โมงเย็นนะครับ ก็กว่าจะได้ออกมายังไม่ได้ทำอะไรเลยข้าวยังไม่ได้กินเป็นจริงเป็นจังนะกินแต่ลูกชิ้นกินแต่
กินแต่ขนมนู่นนี่นั่น
ขนมหมูปิ้งไปนะครับเพราะว่าเราก็ต้องรีบกลับไปโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวเราไปทำงานต่อแล้วก็มันมีเดี๋ยวกลัวรถติดด้วยนะครับ ก็ต้องรีบมาแล้วก็รีบกลับนะครับ
ใช่
ชีวิต
อุ้ย
ไม่ได้เที่ยวไหนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมกาแฟนะผมนิยมผมบอกเลยนะว่าผมกินกันเป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับ
คือแก้วมันน้อยไปละ
กาแฟพวกผมกินกันเนี่ย อันนี้คือเป็นโคบูนะครับ เป็นกาแฟที่ผม ผมชอบนะ ผมไม่ได้มารีวิวอะไรให้เขาผมไม่ได้เลยนะ แต่ว่ามัน
เฮ้ยแล้วมันก็สะดวก
พกแบบสะดวกกับเวลาไปแคมปิ้งหรือไปอะไรเงี้ย
ใช่
พกเงี้ยไปแล้วใส่น้ำแข็งกินได้เลยโคบูหอมมากเดินทางกลับแล้วครับ
ครับผม เราอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
บ๊ายบาย